ครับตอนนี้เรากำลังสแกนตั๋วนะครับ
รอประตูปิดกันนะครับ
ไปครับไปครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวรอประตูลิฟต์เปิดนะครับ ครับตอนนี้ประตูลิฟต์เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ลิฟต์นะครับ ครับตอนนี้เราก็จะมาขึ้นรถไฟแล้วนะครับที่ โบกี้ที่3นะครับเดี๋ยวตามเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งที่เรานั่งกันนะครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาในที่นั่งของเราแล้วนะครับได้ลำดับที่78นะครับริมหน้าต่างนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับในห้องล้างจานละฮะ ห้องน้ำสะอาดนะครับมี 2-3 ห้องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่นั่งกันนะครับครับการเดินทางได้เริ่มแล้วนะครับตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ 3:25 นะครับ ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจตั๋วนะครับหลังจากวิ่งออกมาสักพักหนึ่งนะครับ
78 1 21 ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับฮัลโหล
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่นำผ้าห่มมาแจกนะครับ ขอบคุณครับ ครับตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ถึงขอนแก่นนะครับ ครับตอนนี้ถึงสถานีหนองคายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพาสปอร์ตมาสแตมป์นะครับ ไปครับไปครับตามเลยเดินตามกันเลย ไปครับ
ขึ้นจากขาที่นั่งบนของรถ
สแตมป์พาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นรถกันครับ
Attention please.
ไปที่สแตมป์เดี๋ยวเราก็กลับไป ที่นั่งที่เดิมนะครับ กลับมาแล้ว นี้นะครับ จะข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราลงจากรถไฟแล้วนะครับ ถึงสถานีเวียงจันทน์คำสวรรค์นะครับ ไปครับ รถไฟจะตีกลับกรุงเทพเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราติดต่อ เจ้าหน้าที่ที่จะพาเราไปที่โรงแรมโคซี่นะครับ ก็คนละ100,000 กีบครับ ครับพี่ค่ารถครับ ขอบคุณครับ ครับตอนนี้จะถึงที่พักแล้วนะครับโคซี่นะครับอยู่ข้างหน้านี่เอง ว้าวถึงที่พักแล้วนะครับ ครับพี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ